สวัสดีสบายดีพ่อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะน้องโยหลังจากกลับมาแต่ประเทศไทยจ้ะพี่น้องจ้าก็บ่ได้ <laughs> มากะเก็บบ้านเก็บซองเนาะจ้ะพี่น้องกะมาเลือกของเนาะเพราะว่าของที่น้องโยฝากมาแบบหลายปีเนาะสะสมกันที่ตั้งนานนั่นแหละพี่น้องน้องโยก็สิมาเก็บเตรียมเก็บของแล้วก็อ่าเอาไปให้ญาติพี่น้องค่ะแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงบ้างเนาะจ้ะเนาะก็เป็นของที่เจ้านายให้แด่นะจ๊ะเนาะแล้วก็ของน้องยุแด่นะจ๊ะเนาะสะสมอ่ารวมๆกันไปนะจ๊ะพี่น้องซึ่งก็น้องยุมาลาวก็อ่าอิหยังเขาเรียกอะเพราะว่าช่วงนี้น้องยุอาจจะบ่ได้ลงคลิปอ่าบ่อยปานใดเนาะเพราะว่าอ่า Google น้องยุมีปัญหานิดหน่อยเนาะจ๊ะพี่น้องและทีนี้ก็น้องยุก็ยังทำการแก้ไขอยู่เนาะจ๊ะเนาะเพราะว่ามันตั้งโฆษณาบ่ได้เนาะจ๊ะพี่น้องจ๋ากะกราบเบิ่งโฆษณาน้องยุเด้อเด้อจ้ะพี่น้องกะน้องยุก็สิพยายามเนาะจ๊ะเนาะเฮ็ด <laughs> ก็บ่รู้ว่าอาจจะไปปรึกษาคนรู้จักเนาะจ๊ะเนาะแต่ก็รอต่อไปนี่แหละพี่น้องเพราะว่าน้องยุก็บ่ได้เก่งปานใดเนาะแต่ก็อีกอย่างหนึ่งก็น้องยุอีกอีกบ่สองสามมื้อน้องยุก็จะทำบุญเนาะจ๊ะเนาะทำบุญอ่าเอาพระมาอ่าทำบุญที่บ้านนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็น้องยุก็ขอขอบคุณขอบใจทุกๆกำลังใจเด้อที่เข้ามารับชมช่องน้องยุสาวลาวใต้เนาะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกๆอ่าความห่วงใยจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คนไทยและก็อยู่ต่างประเทศนะจ๊ะเนาะน้องยุก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องจ๋าก็นี่แหละพี่น้อง <laughs> หลังจากที่ว่าอ่าเราอยู่ไทยเนาะจ๊ะเนาะเราทำงานให้บ้านเจ้านายนะจ๊ะหลังจากกลับมาเราก็มาทำงานมาทำความสะอาดบ้านเจ้าของเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋าโอเคจ้าน้องยุก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่แสงมันอันนี้เนาะแสงมันสะท้านโพด <laughs> เพราะว่าจำเป็นต้องเปิดประตูพี่น้องเพราะว่ามันร้อนมากๆเลยพี่น้องจ๋ากะนี่แหละจ้าวิถีชีวิตน้องยุอยู่บ้านนะจ๊ะเนาะก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาพี่น้อง <laughs> อ่าโอเคจ้าพี่น้องน้องยุก็ขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะจ้าแล้วพบแล้วพ้อกับน้องยุใหม่ใน อี พี หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ